รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการลองเที่ยวดู Season 3 Unseen New Chapters 77 จังหวัดครับ
เพราะเราเป็นเกมแข่งเที่ยวหนึ่งเดียวที่ไม่เหมือนใครครับ ผมและผู้เข้าแข่งขันทั้ง2จังหวัดจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวพบกับ unseen แห่งใหม่ของประเทศไทยครับ
ภาคกลางไปแล้ว
ครับ
อีสานไปแล้ว ใต้ไปแล้ว
ครับ
เที่ยวนี้เราไปไหนครับพี่
ไปกันที่ภาคเหนือครับ
ไปเหนือจนได้ ถึงสักที
ถึงสักทีครับ
นะฮะไปเหนือไปไหนบ้างครับพี่
โอ้วันนี้เราไป2จังหวัดใหญ่ของภาคเหนือ
สองจังหวัดใหญ่
ให้ทาย
พะเยา ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่
จังหวัดไหนครับ
เชียงใหม่กับเชียงรายครับ
แน่นอนครับเชียงใหม่กับเชียงรายนะครับ เพราะว่าเป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างประเทศ
ครับผม
บอกเลยว่า 2 จังหวัดนี้แน่นไปด้วยนักท่องเที่ยวอย่างแท้ทรู
ครับ
และยิ่งตอนนี้นะครับผมเรื่องคาเฟ่เนี่ยมาแรงมาก
โหเยอะเกินไปหรือเปล่า
คาเฟ่หมายถึงว่า coffee shop
<laughs> มากมาก
ต่างๆนะฮะเดี๋ยวนี้เป็นทั้ง coffee shop ทั้งโฮมสเตย์ coffee shop ทั้งรีสอร์ทได้กินกาแฟไหมครับพี่
ครับ ทั้งสองจังหวัดเลยอร่อยทั้งสองที่
อร่อยทั้งสองที่เสน่ห์ของภาคเหนือตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้ภาคเหนือครับ หน้าฝน
ครับ
ผมกลับชอบหน้าฝนของทางภาคเหนือเห็นทะเลหมอกทุกที่เลย
มองเห็นกันไหม
เห็นเลยสิครับ
เห็นเลยนะครับผม
เห็นครับเห็นลางๆ
เห็นลางๆนะครับผมช่วงนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นช่วงที่คุณควรจะไปเที่ยวภาคเหนือเป็นที่สุดเพราะว่าโอเคอย่างที่ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะมีเรื่อง PM
ครับ
2.5 นะครับผมเรื่องควันมลพิษต่างๆที่อาจจะมาจากหลายๆที่หลายๆแห่งแต่ว่าพอเข้าหน้าฝนบอกเลยว่าอากาศน่าจะบริสุทธิ์มาก
ครับ โอ้โหหมอกนี่คือเกิดจากธรรมชาติล้วนๆไม่ใช่หมอกควัน
นะเนี่ยแหละเป็นสิ่งที่คุณนะฮะควรที่จะไปเสพต้องบอกว่าคุณควรจะไปเสพสิ่งเหล่านี้สายวัดสายทำบุญก็มี
ครับ เยอะมาก
นะครับผมศิลปะทุกอย่างมีความสวยงามซึ่งวันนี้เนี่ยท่านผู้ชมจะได้เห็นอย่างแน่นอนเพราะว่าทั้งสองทีมของเรานั้นเขาไปกันมาแล้วไปกับพี่ป๊อกนั่นเองนะครับผมและเดี๋ยวมาดูกันว่าทีมไหนจะ
ครับ
present ออกมาได้ดีกว่ากันและได้รับรางวัลจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับและตอนนี้มาเจอกับคณะกรรมการของเราครับบุ๊กโกะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะหมออาค่ะ สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ แม่ตั๊กสวัสดีค่ะ
พี่ตั๊กครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดีผอด้วยนะคะ
ับ
และจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับท่านแรกนะครับผมคุณศักดิ์สกุลสุภกฤษอนันต์รองผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเชียงใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
และท่านที่สองนะครับคุณวิสุทธิ์บัวชุมผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเชียงราย
สวัสดีครับ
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 เชื่อเลยว่า2จังหวัดนี้ทั้งเชียงใหม่เชียงรายเรามีเรื่องเล่ากันแน่นอนบุโกะเชียงใหม่ไปที่ไหน
บุโกะเนี่ยเป็นนางสาวเชียงใหม่ในดวงใจประจำปี 2564
นี
เช็ดลูกกลายเป็นคนเชียงใหม่ไป
่
เพราะฉะนั้นพ่อเป็นคนเชียงใหม่เลย
แล้ว
เพราะฉะนั้นน่ะทั้งเชียงใหม่เชียงรายเนี่ยผูกพันแน่นอน
อู้เหนือได้ไหมคะ
อูได้น้อยหนึ่งเจ้าพ่อป้อเป็นคนเชียงใหม่ค่ะน้องขออูได้น้อยหนึ่งเจ้าปีเจ้าไอเจ้า
เชียงใหม่กับเชียงรายสำเนียงเขามีความแตกต่างกันยังไงบ้าง
เชียงใหม่เจ้าจะยาวกว่าเชียงรายเชียงรายเจ้าจะสั้นๆหน่อย
ก็คือเขาเรียกว่าตอนยอน
ตอนยอนนะ
มีความตอนยอน slow life ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับสำหรับทั้งสองจังหวัดครับเชียงใหม่นักท่องเที่ยวตอนนี้ผมเชื่อว่าน่าจะแน่นพอสมควรเลยเพราะว่าของต่างประเทศก็เป็นช่วงซัมเมอร์น่าจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะพอสมควรเหมือนกันตอนนี้
จริงๆต้องบอกว่าจริงๆเชียงใหม่เนี่ยอย่างที่ท่านพิธีกรบอกว่าความสวยของเชียงใหม่เนี่ยมันทุกฤดูจริงๆแต่ฤดูที่ผมชอบมากที่สุดก็คือฤดูฝนและหลายๆคนนักท่องเที่ยวหลายๆคนก็หลงรักฤดูฝนเช่นเดียวกันเป็นไปด้วยความคึกคักครับทั้งนักนอกเมืองและก็ในเมืองเชียงใหม่ไม่ได้มีเสน่ห์เฉพาะแค่ในเมืองนะครับนอกเมืองด้วยตอนนี้นักท่องเที่ยวทั้งจีนไทยและก็ฝรั่งนะครับมาค่อนข้างเยอะคุณบุโกะ สนใจจะไปเพิ่ม จำนวนห้องพักแล้วก็จำนวนนักท่องเที่ยวที่เชียงใหม่ไหมครับ
คือถ้าเกิดสมมติบุโกะไปรับรองว่าเพิ่มจำนวนนักท่องเที่ยวได้เยอะเลยล่ะค่ะเพราะว่าเพื่อนบุโกะมีต่างชาติเยอะมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่หรือเชียงรายเจอเลย
แต่คุณบุโกะเนี่ยครับไปเนี่ยแจกจ่ายจริงๆนะครับทั่วถึงเงินหนาครับ
และเชียงรายนะครับตอนนี้
ครับเชียงรายเรามีแคมเปญที่เรียกว่าเจียงไฮ้แอลได้365 วันนะครับ
นี่เขาก็ไม่แพ้
ครับ ครับเพราะเชียงรายเนี่ยหน้าหนาวเนี่ยก็เรียกว่าดอกไม้แล้วก็ทะเลหมอกเนี่ยสวยงามมากนะแต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วง green season หรือหน้าฝนเนี่ยนะครับผมว่าสวยงามอีกรูปแบบหนึ่งนะครับช่วงหน้าฝนเนี่ยก็จะมีทะเลหมอกของฤดูฝนด้วยแล้วก็ที่สำคัญคือ ชากาแฟเนี่ยว่าเชียงรายเป็นเมืองหลวงแห่งชากาแฟงั้นก็เรียกว่ามีทั้งวัฒนธรรมมีเรื่องธรรมชาติแล้วก็อื่นๆอีกมากมายครับผม
ต้องบอกเลยนะเวลาไปทุกครั้งนะฮะเชียงรายเชียงใหม่เนี่ยไปแล้วแบบว่ามีแต่รอยยิ้มนะ
ใช่ครับ
คือชีวิตมัน relax แล้วก็มีความสุขจริงๆครับ
พูดถึงเชียงรายนะฮะ เรื่องชากาแฟที่ผอ.พูดมานะฮะเป็นเมืองหลวงของกาแฟของประเทศไทยเลยก็ได้ว่าได้ผมเคยไปเที่ยวงานททท.
ฮะ
Back to Origin เป็นการจัดงานชากาแฟให้เกษตรกรอะเอาพืชผลทางการเกษตรเนี่ยเมล็ดกาแฟของดอยช้างหรือเปล่าครับ
ครับเชียงรายเนี่ย ชาวเชียงรายเขาภูมิใจนะครับว่าเขาเป็นเมืองหลวงแห่งชากาแฟนะครับอาจจะเป็นไม่เฉพาะประเทศไทยนะครับแล้วก็ดังไปถึงต่างประเทศด้วยและแหล่งปลูกชาและกาแฟนี่ถ้าพูดถึงชานี่ต้องพูดนึกถึงดอยแม่สลองนะฮะจะมีไร่ชาสวยๆนะบนดอยแม่สลองนะไร่ชา101ไร่ชาพุตานและข้างล่างเนี่ยฮะก็จะมีไร่ชาฉุยฟงนะฮะหลายท่านคงเคยไปส่วนถ้าเป็นกาแฟเนี่ยต้องไปที่ดอยช้างดอยผาฮีดอยผาหมีบ้านแม่มอนแล้วก็อีกเยอะเลย
โอเคเรามาดูกันดีกว่าครับว่าการเดินทางของนักท่องเที่ยวของเราทั้งสองทีมนั้น
ครับ
จะเป็นยังไงบ้างครับทีมแรกครับจากเชียงใหม่น้องซาร่าและคุณเอกครับและจากเชียงรายครับน้องนินิวและคุณอ้อยครับ
เออ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
คือปกติแล้วเนี่ยถ้าเราไปเชียงใหม่กับเชียงรายเนี่ยเราก็จะไปแต่ที่ที่เราแบบว่าคุ้นชินนะ
ครับ
ค่ะ
นอกจากแบบว่าเราจะแบบว่าอย่างเชียงใหม่เดี๋ยวนี้ก็มีโอ้โหหลายหลายดอยเลยหลายแม่เลยที่แม่ที่เปิดขึ้นมาแต่ไปเที่ยวนี้มี local พาไปเป็นไงบ้างซาร่า
ต้องบอกว่าตื่นเต้นและประทับใจมากคือหนูเป็นคนเชียงใหม่อยู่แล้วเจ้าก็ขออนุญาตทักทายเป็นภาซาเหนือหำกำเนาะสวัสดีเจ้าดอยสุเทพเป็นสีประเพณีเป็นสง่าบุพชาติล้วนงามตางามล้ำค่า
สวัสดีครับ นครพิงค์
แน่นอนครับนครพิงค์ที่เราไปกันนะครับต้องบอกว่า unseen มากๆเพราะว่าหนูอยู่จังหวัดเชียงใหม่และตอนแรกเขาบอกว่าจะให้ไปดอยแล้วเขาส่งมาพิมพ์เป็นคำว่าดอยดำแต่เราอ่านว่าดอยคำใกล้บ้านใกล้บ้าน30 นาทีถึงแต่พอไป search ปุ๊บดอยดำปะโท3 ชั่วโมงต้องขับรถขึ้นไปค่ะแม่
จากตัวเมือง3 ชั่วโมง
แล้วทางนะครับเรียกได้ว่าคดเคี้ยวนี่ก็ถ้าไม่ชำนาญนี่อันตรายนะคะนี่ต้องมีผู้ชำนาญทางและมี local guide อย่างพี่เอก
และด้วยความที่เราแบบเป็นคนเชียงใหม่เองเราเคยได้ไปดอยแปลกๆที่เดี๋ยวนี้เขาเปิดเป็นที่ท่องเที่ยวใหม่ๆกันไหม
ไม่เคยเลยค่ะแม้แต่กระทั่งชื่อดอยหนูก็เพิ่งเคยได้ยินปกติเราจะเคยไปไหว้พระดอยคำอะไรจะมีพระองค์ทันใจอะไรอย่างเงี้ยแต่มันไม่ใช่แค่ดอยดำนะคะพี่นอกจากจะมีดอย
ครับ
ดำ
ยังมีฟ้า
ดำ
มีไข่
ดำ
มีองค์และยังมีถั่ว
ดำ ดำ
เฮ้ย
แม่เตรียมกันมาดีจริงๆ
ก็เตรียมมาดีจริงๆก็เลยคุยกับพี่เอกว่าถ้าเกิดว่าท่านคณะกรรมการไม่เลือกเราระวังจะเจอของ
ดำ
เชียงใหม่ตอนนี้เป็นยังไงบ้างพาซาร่าไปดูอะไรมาครับ
ไป กินปลาไข่ปลาคาเวียร์
ไข่ปลาคาเวียร์
ไข่ปลาคาเวียร์ เดี๋ยวทำไมต้องไปกินถึงเชียงใหม่
นี่เลยครับ
เพราะว่าสารที่เลี้ยงกับสภาพอากาศปลาบ่อที่เลี้ยงอยู่ที่เชียงใหม่อยู่ที่โครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ตามแนวพระราชดำริดอยดำ
ก็คือคาเวียร์ที่ผลิตในไทย
นี่
ใช่ครับคาเวียร์ที่มีราคาที่คนไทยสามารถ
ใช่ค่ะ จับต้องได้
จับต้องได้
กิโลเท่าไหร่ครับ
เริ่มต้นเอาราคาเริ่มต้นพอ
เอาเริ่มต้นก่อน
เริ่มต้นที่ดอยดำจะมีทั้ง red caviar
ฮะ
red caviar โลละ 5,000 black caviar โลละ 50,000
50,000จนไปถึง
golden caviar โลละ 200,000
โอ้โหเป็นไงล่ะคะแต่มีผลิตที่ประเทศไทยและเมืองไทยและอยู่ภาคเหนือ
ครับ แล้ววันนี้เราจะได้ชิมครับ
วันนี้เราจะได้ชิมด้วย
แน่นอนครับ
ไหนอะพี่ป๊อกคาเวียร์ไหมเออมันฉีดจริงปะเนี่ย
ไหนนะเดี๋ยวจะชิมเมื่อไหร่พี่เอก อ่ะเดี๋ยวเราต้องดูการเดินทางของเขาก่อนเดี๋ยวมันจะได้แบบว่าเรียกน้ำย่อยระยะเวลาที่ไปก็น่าจะใกล้ๆกันเพราะพี่ป๊อกก็เชียงใหม่แล้วก็คงต้องมาเชียงรายหรือเชียงรายก่อนเชียงใหม่ไม่ทราบนี่นิวครับอากาศที่เชียงรายเป็นยังไงบ้าง
ครับ
เชียงรายนะคะเป็นอีกหนึ่งจังหวัดนะคะของทางภาคเหนือที่มีสภาพอากาศค่อนข้างดีนะคะแล้วก็รุ่มรวยไปด้วยวัฒนธรรมทางด้านอาหารทางด้านธรรมชาติแล้วก็ทางด้านชนเผ่านะคะซึ่งและที่สำคัญนะคะจังหวัดเชียงรายนะคะก็จะเป็นอีกหนึ่งจังหวัดนะคะที่มีอัครศิลปินของประเทศไทยนะคะไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ถวัลย์ ดัชนีแห่งบ้านดำนะคะแล้วก็อาจารย์เฉลิมชัยโกสิทธิพิพัฒน์นะคะแห่งวัดร่องขุนนั่นเองค่ะถือว่าเป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่น่าสนใจมากๆแล้ววันนี้น้องนินิวนะคะก็จะพาทุกท่านนะคะไป Unseen ของจังหวัดเชียงรายนะคะ ซึ่งเป็น new chapter ใหม่เลยค่ะ นั่นก็คือที่ไหนคะคุณแม่
วัดพระธาตุแม่ยะมอนค่ะ
Oh my god
วัดพระธาตุแม่ยมอน
สุดแม่ยามอนคือที่ไหนอะ
ต้องบอกเลยว่าถ้าไปเชียงรายรอบนี้นะฮะ
ใช่
สายมูพลาดไม่ได้เราไปดูปาฏิหาริย์แห่งสายน้ำโขงกัน
และเดี๋ยวนี้เนี่ยความเจ๋งของภาคเหนืออีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของอาหารซึ่งอาหารเหนือมันเป็นอะไรที่สุดยอดอยู่แล้วแต่เดี๋ยวนี้คนพื้นถิ่น
ครับ
กลับพื้นถิ่นคนรุ่นใหม่กลับพื้นถิ่นแล้วก็มาประยุกต์แบบว่าอาหารเดี๋ยวนี้ที่แบบว่ายกระดับอาหารเหนือขึ้นมาสู่ fine dine ต้องบอกเลยว่าคือไปแล้วครบรสจริงๆนะครับผมถ้าเกิดไปเชียงใหม่หรือเชียงรายเนี่ยมีทุกอย่างให้คุณอย่างแน่นอนประจำที่เลยครับ
เชิญเลยครับ เลยครับ